ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักกันดีนะครับ
ครับลูกค้าต่างชาติครับเอามาแก้ทรงครับเป็นฝรั่งครับ
wrangler ยีนนะครับ ลูกค้าชาวต่างชาติครับมากับแฟนคนไทยนะครับ ก็เห็นรีวิวของช่างหนึ่งในช่องทางออนไลน์นะครับ ก็เลยตัดสินใจเข้ามาทำกางเกงยีน wrangler สรุปว่าแฟนคนไทยนะครับ รู้จักช่างหนึ่งครับ สมัยสมสมัยทำงานอยู่ในห้างกันเนาะก็จำได้แต่เราจำเขาไม่ได้นะ แต่ก็ขอบคุณมากๆที่ทักทายกันนะครับ
หลังจากที่ช่างหนึ่งคุยงานเรียบร้อยครับก็ได้สเปคมาแล้วครับช่างหนึ่งวัดเองจาก body ลูกค้าเลยนะครับก็จะมีต้นขาลูกค้าบอกว่าต้นขามันพองครับช่างหนึ่งจะปรับต้นขาให้ปรับเป้าให้หน่อยนึงแล้วก็หัวเข่าแล้วก็ความยาวแล้วก็จะตัดต่อปลายขาให้ครับเป็นขากระบอกเล็กครับประมาณเจ็ดนิ้วนั่นเองครับผมก็ใส่ได้เรื่อยๆหล่อๆเท่ๆตอนแรกช่างหนึ่งก็ถามว่าอยากได้แบบเดฟจ๋าๆเหมือนวัยรุ่นไทยไหมแกบอกไม่ต้องอยากได้แบบ soft ๆแล้วใส่ได้นานๆอะไรประมาณนั้นครับผมจัดไป
หลังจากคุยงานครับก็คุยกันได้ที่ว่าทรงขากระบอกเล็กครับปลายขาประมาณเจ็ดนิ้วครับเบื้องต้นช่างหนึ่งก็ทำการตัดความยาวเลยครับแต่ว่าจะต้องตัดต่อปลายขานะช่างหนึ่งก็จะทำแบบพรีเมียมให้ตัวนี้เลาะขาออกนะครับแต่ว่าตรงขาเดิมมันอะมันจะไม่ได้มีการเอ่อมันเป็นการเย็บแบบธรรมดานะช่างหนึ่งก็เลยจัดให้เป็นพรีเมียมเลยครับก็คือแบบพิเศษเอ๊ะจริงมันก็พิเศษทุกคนนะนะแต่ว่าคือช่างหนึ่งคิดว่าถ้าเกิดเนื้อผ้าที่เราคำนวณแล้วสามารถเย็บห่อได้ช่างหนึ่งก็จะเย็บห่อให้มันจะมีความทนทานแล้วก็สวยงามแล้วก็ดูหรูดูดีขึ้นเยอะอีกเยอะขึ้นอีกนั่นนั่นเองครับช่างหนึ่งอยากให้ลูกค้าใส่แล้วหล่อนี่ครับนี่คือการเย็บห่อของช่างหนึ่งพรีเมียมทุกคนครับมาถึงช่างหนึ่งครับจัดเต็มเลยครับหลังจากได้สเปคมาแล้วก็ช่างหนึ่งจะปรับเป้าขึ้นนิดหน่อยครับไล่ต้นขาหัวเข่าความยาวนะครับแล้วก็ตัดต่อปลายขาเป็นกระบอกเล็กที่ใส่เรื่อยๆใส่ได้ตลอดเนื้อผ้า wrangler ตัวนี้รู้สึกจะเป็นแบรนด์ต่างประเทศนะครับ จำไม่ได้ว่าตรงแบรนด์ไหนจาก Made in ที่ไหนนะคอยสังเกตดูได้เลยครับเนี่ยงานเสร็จเรียบร้อยมันจะออกไปเป็นลักษณะนี้มันจะเรียบหรูและดูดีขึ้นอีกครับ หลังจากได้ทรงที่ต้องการแล้ว ขาเนี่ยช่างหนึ่งบอกตรงๆเลยช่างหนึ่งต้องคำนวณเนื้อผ้าใหม่สังเกตว่าขาช่างที่ช่างหนึ่งทำไม่เบี้ยวครับใส่แล้วทรงมันจะเข้าทรงแล้วมันจะสวยมากๆครับแต่นี่คืองานสไตล์ช่างหนึ่งนะครับช่างอื่นทำอย่างไรไม่รู้แต่ช่างหนึ่งจะมีวิธีทำงานของช่างหนึ่งเองครับเป็นเอกสิทธิ์นะเออเป็นความลับไม่บอกใครว่าคำนวณเนื้อผ้าอะไรยังไงนะครับผมลูกค้ารู้อย่างเดียวใส่แล้วหล่อครับผมช่วงนี้ก็งานก็เข้ามาเรื่อยๆครับจากลูกค้าจากหน้าร้านเลยต่างจังหวัดเลยก็ทยอยมานะครับหลังจาก หมดเทศกาลสงกรานต์กันแล้วแล้วก็อ๋อ ลงมือทำงานกลับมาทำงานทำมาหากินกันแล้วก็ซื้อกางกงซื้อกางเกงซื้อเสื้อซื้ออะไรเงี้ยก็เอามาแก้ไขมาเรื่อยๆครับผมงานช่างหนึ่งไม่มีขาดเลยครับมีทำทุกวัน นี่เสร็จเรียบร้อยครับส่งออกมาซอบๆขากระบอกเล็กครับลูกค้าสูงก็พอๆครับช่างหนึ่งรู้สึกสูงกว่าช่างหนึ่งนิดนึงเป็นลูกค้าชาวต่างชาตินะครับ อยู่อย่างหล่ออย่างเท่เลยช่างหนึ่งก็เลยจัดเต็มให้หล่อๆเลยครับ ลูกค้าสนใจสามารถใช้บริการได้ครับ ติดต่อที่บ้านเขียวครับ N U N G เจ็ดเก้าห้าห้า เป็น ไอ ดี นั่นเองนะครับผม ก็ รับงานได้ทั่วประเทศไทยครับ นี่คืองานตัดต่อปลายขาของช่างหนึ่งครับ เฟดยังอยู่ครับ แต่ตัวนี้เป็นเป็นผ้ายืดนิดหน่อยนะคุณลูกค้า ถ้าเกิดช่างไม่มีประสบการณ์นะขามันจะบานเป็นกระดิ่ง แต่ตรงนี้ช่างหนึ่งกำจัดปัญหานั้นหมดไปแล้วครับ เป้า ต้นขาหัวเข่าความยาวนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะ ใส่แล้วหล่อๆเลยครับ ขอบคุณมากที่ไว้วางใจช่างหนึ่งแล้วก็เข้ามาใช้บริการนะครับ
เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งงานครับผม